เคล็ดลับอะไรที่ทำให้เราได้คะแนนเครดิต เอ เอ ค่ะ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะคะ เพราะอะไรเอ่ย นานๆทีจะได้เห็นค่ะ ซึ่งลูกค้าท่านนี้นะคะ มีอยู่ เจ็ด บัญชีค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงได้คะแนนสูงสุดในตารางค่ะ ถ้าใครกำลังกังวลเรื่องเครดิตบูโรนะคะ และอยากจะเพิ่มคะแนนตามคลิปนี้มานะคะ เดี๋ยวมี เจ็ด บัญชี และก็มีบัญชีที่มีวงเงินนะคะ แต่ไม่ได้ใช้เงินค่ะ แสดงให้เห็นว่ามีเครดิตแต่ไม่ได้ต้องการที่จะสร้างหนี้เยอะนะคะ สบายๆ มีเงินคล่อง ไม่ได้ติดขัดอะไร บัญชีที่สามนะคะ เป็นบัญชีรถยนต์ค่ะ ยอดจากของ leasing อยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าบาท ตอนนี้ยอดหนี้ลงไปแล้วอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่า แปลว่าลูกค้าคนเนี้ยมีศักยภาพในการผ่อนนะคะ พอมาบัญชีที่สี่ค่ะ มีวงเงินอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน แต่ว่ายอดใช้นิดเดียวค่ะ ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเอง แปลว่าอะไร มีสภาพคล่องสูงมาก เช่นเดียวกับบัญชีที่ห้านะคะ วงเงิน สามหมื่นแปดพัน ใช้ไปแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองค่ะ บัญชีที่หกค่ะ เป็นสินเชื่อบุคคลนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน และใช้ต่ำกว่าวงเงิน และมีการจ่ายยอดปกติ สรุปเลยนะคะ ทำยังไงถึงจะได้คะแนนเครดิต เอ เอ ค่ะ เอ เอ เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ย ถือว่าดีมากเลยนะคะ และคะแนน เอ เอ ถึง ดี ดี เนี่ย จะเป็นคะแนนที่สินเชื่อธนาคารส่วนใหญ่จะรับพิจารณา ถ้าใครตกเกณฑ์กว่านี้เนี่ย ก็ ก็ ก็จะค่อนข้างยาก หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นเราขอไป ห้า ล้าน อาจจะได้ไม่เต็มอะค่ะ จะได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านั้นก็ได้ Key Success หรือว่าสิ่งที่เราถอดรหัสออกมาจากเครดิตบูโรของน้องคนนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เขาไม่มีประวัติค้างชำระคือจ่ายตรงตลอดนะคะ สอง ไม่มีบัญชีที่ปิดเพราะผิดสัญญา ข้อสาม คือจำนวนบัญชีเหมาะสม คือมี เจ็ด บัญชีค่ะ และมีบัญชีที่เปิดแต่ว่าไม่ได้ใช้อีกตั้ง สองสาม บัญชีเลย วงเงินคงเหลือค้างต่ำมาก แปลว่ามีวงเงิน แล้วก็ใช้วงเงินต่ำมาก แปลว่าเขามีสภาพคล่องสูง ไม่จำเป็นที่จะต้องกู้ยืมบัตรเครดิตตลอดเวลา ต่อมาไม่มีประวัติฟ้องศาล ไม่มีประวัติบังคับคดีใดๆ และผ่อนชำระสม่ำเสมอ ไม่มีผิดนัดชำระเพิ่มเติมค่ะ คือจ่ายมากกว่าขั้นต่ำนะคะ หรือถ้าใช้เท่าไหร่ก็จ่ายเต็มเท่านั้นเนี่ย จะมีโอกาสที่จะทำให้คะแนนสูงขึ้น เซฟคลิปนี้ไว้นะคะ ถ้าใครมีประวัติ เอ เอ เหมือนกัน หรือว่า บี บี ซี ซี หรือ ดี ดี ก็ได้ค่ะ มาแชร์เคล็ดลับการผ่อน กด follow พี่เตอร์ได้นะจ๊ะ